ในปี สองพันห้าสิบสอง ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวยุทโธปกรณ์ระดับยุทธศาสตร์ที่สั่นสะเทือนภูมิภาคอาเซียนนั่นคือขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ ซึ่งได้รับการพัฒนาและผลิตขึ้นภายในประเทศอย่างเต็มรูปแบบภายใต้ชื่อโครงการว่านภากัมปนาทขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคด้วยระยะยิงไกลพลังทำลายล้างสูงและระบบนำวิถีที่ล้ำหน้าเหนือชั้น เป้าหมายของการพัฒนา ขีปนาวุธนภากัมปนาทไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ไทยตั้งเป้าหมายจะเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของอาเซียน โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างกรมยุทธศาสตร์กลาโหม สถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศและพันธมิตรเอกชนด้านวิศวกรรมจรวดชั้นนำของไทย เป้าหมายคือการสร้างระบบอาวุธที่ไทยสามารถควบคุมและปรับแต่งได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเองและตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ สมรรถนะและพลังทำลายล้าง ขีปนาวุธหนักรุ่น สองพันห้าสิบสอง มีความยาว สิบสองจุด สอง เมตรน้ำหนักรวมเกือบ สิบหก ตันใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่ที่พัฒนาในประเทศ ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนสูงและคงที่ในทุกสภาพภูมิอากาศระบบขับเคลื่อนแบบหลายจังหวะทำให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วได้ถึงมัคแปดภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีหลังจากปล่อยยิงพิสัยยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในระยะไกล โดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังพลหรือฐานยิงไปใกล้เป้าหมาย หัวรบหลักเป็นชนิดแรงระเบิดสูงเจาะเกราะ ฮี พี น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันสามารถทะลุทะลวงกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กหนากว่า หก เมตร และมีรัศมีการทำลายล้างกว่า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ระบบนำวิถีอัจฉริยะขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบนำวิถีขั้นสูงที่ผสมผสานระหว่าง จี พี เอส ทหาร ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System กล้องตรวจจับภาพอินฟราเรดและการประมวลผล เอ ไอ แบบเรียลไทม์ระบบนี้สามารถปรับวิธีการบินโดยอัตโนมัติเมื่อมีการรบกวนสัญญาณหรือเมื่อเป้าหมายมีการเคลื่อนย้ายตำแหน่ง เอ ไอ ยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมและ ยู เอ วี ที่ส่งข้อมูลสดเข้าสู่ระบบควบคุมการยิงทำให้ขีปนาวุธสามารถเล็งโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเช่นพื้นที่ภูเขาเมืองหนาแน่นหรือฐานทัพใต้ดิน โครงสร้างและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้ติดตั้งบนฐานยิงเคลื่อนที่แบบล้อยาง สิบสอง ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศฐานยิงมีระบบควบคุมอัตโนมัติสามารถยิงได้ภายใน สิบ นาทีหลังหยุดจอดพร้อมระบบป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางไซเบอร์และการยิงสวนจากอากาศ นอกจากนี้ยังมีฐานยิงแบบติดตั้งถาวรในสถานที่ลับทางยุทธศาสตร์ทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกและชายฝั่งทะเลอ่าวไทยทำให้สามารถยิงขีปนาวุธจากหลายทิศทางเพื่อลดโอกาสถูกสกัดก่อนถึงเป้าหมาย การทดสอบและผลลัพธ์ การทดสอบยิงจริงครั้งแรกจัดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าสิบสอง ที่สนามยิงไกลพิเศษในจังหวัดนครราชสีมาขีปนาวุธได้ทำการยิงสู่เป้าหมายจำลองในทะเลอันดามันระยะทางกว่า สองพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยใช้เวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้นเป้าหมายถูกทำลายอย่างแม่นยำด้วยความคลาดเคลื่อนเพียง หก เมตรจากจุดศูนย์กลาง การทดสอบครั้งนี้ได้รับการจับตามองจากหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอินเดียที่ส่งผู้สังเกตการเข้าร่วมพร้อมแสดงความสนใจในเทคโนโลยีที่ไทยพัฒนาได้ด้วยตนเอง ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธนภากัมปนาทไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายล้าง แต่มันคือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับนโยบายความมั่นคงของไทยการมีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลอย่างแม่นยำคือการส่งสัญญาณไปยังศัตรูว่าไทยสามารถตอบโต้ได้ทันทีหากถูกคุกคามนอกจากนี้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองของไทยในเวทีระหว่างประเทศในขณะที่ยังคงรักษาสถานะความเป็นกลาง และไม่ใช้อาวุธเพื่อรุกรานชาติใด แต่พร้อมใช้เพื่อป้องกันอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดขาด ทิศทางในอนาคต ภาครัฐยังมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ของขีปนาวุธนี้ให้สามารถบรรทุกหัวรบหลายลูก เมล ที่ยิงแยกเป้าหมายได้หลายทิศทางในครั้งเดียวรวมถึงการพัฒนาหัวรบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่ทำลายโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการติดตั้งขีปนาวุธบนเรือรบล่องหนและเรือดำน้ำในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีจากน่านน้ำและใต้ทะเล สรุป ขีปนาวุธหนักนภากัมปนาทรุ่นปี สองพันห้าสิบสอง ของไทยคือก้าวย่างสำคัญของการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีทางทหารไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมของไทยในการยืนหยัดอยู่ในเวทีระหว่างประเทศอย่างสง่างามด้วยอาวุธที่ทรงพลังทันสมัยและออกแบบขึ้นเพื่อปกป้องประชาชนและแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง หากคุณต้องการปรับเนื้อหานี้ให้เหมาะกับวิดีโอแบบสั้นหรือให้ใส่สคริปต์เสียงพากย์ก็สามารถแจ้งได้ครับ